สรุปผลการขับเคลื่อนการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาส และส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่ความรับผิดชอบ 4 ตำบล 61 หมู่บ้าน 7,888 ครัวเรือน เป้าหมายในปี 2568 คือ 25 หมู่บ้าน
ด้านการลดรายจ่าย ส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค สร้างความมั่นคงทางอาหาร รณรงค์ให้ทุกหมู่บ้านไม่เล่นการพนันไม่เสพยาเสพติด และอบรมให้ความรู้การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจำนวน 25 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ100
ด้านการเพิ่มรายได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคำตากล้า ร่วมกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี จัดทำตลาดนัดคนไทยยิ้มได้สัญจร ให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปสมาชิกเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอคำตากล้า กลุ่มอาชีพที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกผักเกษตรอำเภอคำตากล้า ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จำหน่ายสินค้าทุกๆเดือน ณ บริเวณลานห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี และสนับสนุนจัดทำตลาดนัดคนไทยยิ้มได้สัญจร ในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกเดือน โดยสามารถสร้างรายได้ให้สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการเดือนละประมาณ 25,000 บาท ถึง 40,000 บาท นอกจากนี้ยังสนับสนุนเปิดตลาดนัดสีเขียวทุกตำบล โดยจัดทุกวันอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้ง และส่งเสริมให้มีตลาดออนไลน์ ชื่อเพจคำตากล้าอยากซื้ออยากขาย ปัจจุบันมีผู้ติดตามจำนวน 69,707 บัญชี โดยมีผู้ประกอบการโอท็อปประชาชนทั่วไป สามารถเข้าไปซื้อขายในเพจได้จำนวน 25 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ100
ด้านการประหยัด ส่งเสริมการรวมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน กขคจ และสตรีกลุ่มอาชีพต่างๆ เชิญเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ความรู้ด้านฝากเงินกับสถาบันทางการเงิน ให้กับครัวเรือนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 20 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 80
ด้านการเรียนรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา สาธิตอาชีพให้ครัวเรือน ในการออกจำหน่ายที่ต่างๆ โดยฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการสานตะกร้าพลาสติก การทำแหนมหมู และการทำเปลญวนเป็นต้น จำนวน 20 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 80
ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ปลูกป่าชุมชน และทำความสะอาดหนองน้ำสาธารณะในชุมชนจำนวน 25 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ100
ด้านความเอื้ออารีต่อกัน ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสำหรับคนจน คนด้อยโอกาส โดยสร้างความเกื้อกูลกันภายในชุมชน เช่น การมอบเก้าอี้วีลแชร์ให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ การร่วมกันซ่อมแซม สร้างบ้านให้กับผู้พิการที่ด้อยโอกาส การสนับสนุนครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย การร่วมบริจาคสิ่งของสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และการร่วมสนับสนุนช่วยเหลือครัวเรือนผู้มีรายได้น้อย โครงการไหใหญ่ล้น ไหเล็กไม่เต็ม พี่ช่วยน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน คนสกลนครไม่ทิ้งกัน จำนวน 25 หมู่บ้าน คิดเป็น100%
ด้านการดูแลสุขภาพ 1. อำเภอคำตะกล้า มีการจัดแข่งขันฟุตบอล กีฬาต้านยาเสพติด โดยเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอคำตะกล้า เป็นประจำทุกปี และมีการสนับสนุนจัดการแข่งขันฟุตบอล ในระดับตำบลทุกตำบล 2. จัดตั้งชมรมแอโรบิกในทุกตำบล โดยมีการรวมตัวกันในทุกๆเย็น 3. จัดตั้งชมรม To be Number One ในอำเภอคำตะกล้า การให้ความรู้ ลดเสี่ยง ลดโรค และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 3 อ 2 ส จำนวน 25 หมู่บ้าน คิดเป็น100%
Best Practice คือกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาด ซึ่งมีเป้าหมายคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการจัดตลาดนัดคนไทยยิ้มได้สัญจร ที่ลานห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาคำตากล้า และการจัดตลาดประชารัฐอำเภอคำตากล้า กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ผู้ประกอบการโอท็อปอำเภอคำตากล้า เครือข่ายแปลงโคกหนองนา และสมาชิกกลุ่มอาชีพสตรีที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสกลนคร